สวัสดีค่ะ ตอนนี้พบกับพิธีกรภาคสนามอิงอิงนะคะ แล้วพอล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่นะ ที่ไหนนะคะ
ที่ไหน
จุดพักรถ
มีมี sound effect ด้วยได้ยินไหมคะ
ทาง
คุณได้ยินเสียงอะไรบางอย่างไหมคะเมื่อกี้
เอ่อ ซินด้ารีสอร์ทนะคะ ซึ่งเขาเป็นที่กินข้าวกันแต่กับข้าวไม่ค่อยน่ากินเลย เราก็เลยจะไปกินมาม่ากัน
ราคาเท่าไหร่ครับผม
ราคาเป็นถาดนะคะคล้ายๆถาดหลุมเด็กมัธยมอะค่ะหลุมละยี่สิบห้าหยวนนะคะ
ใช่ ยี่สิบห้า
นี่นะครับ
แอบถ่ายดูได้ดูที่คนกิน
แอบถ่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเดินไปด้วยกันค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผักนะคะ
เชิญครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นผักนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศทุกคนเหมือนรุม
ทุกคนกินแล้วก็
เป็นบุฟ
อดอยากกันมาหลายปี
จานบ้างมา
ฉันมามาก ส่วนใหญ่จะเน้นผักนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ
รีบรีบมา เราเราแอบดูกันพอสมควรแล้วนะคะ เพราะว่าเขากินกันแบบมามากเลยค่ะ
อ่านแล้วเหรอคะ
เราเลยไม่กล้าไปกวนสมาธิเขาแต่ว่าเราไปดูนี่กันดีกว่าค่ะ
ไปดูห้องน้ำใช่ไหม
ตอนนี้ที่นี่ค่อนข้างหนาว อากาศเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ
คาดว่าอุณหภูมิ อุ้ยสิบกว่าองศา
เรามาดูที่นี่เขา
ตรงนั้นซื้อผลไม้
น่าจะทำอ่าเกษตรร่วมกับกิจกรรมเป็นเอ่อแอปเปิลนะคะ
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนะคะ
ตามที่เราเดินทางตลอดทางเนี่ย
นู่น
จะเห็นเป็นต้นแอปเปิลตามหลายหลายทางใช
แอปเปิ้ล มีต้นท้อด้วยใช่ไหมสีแดง
่แล้วก็มีท้อด้วยหูยสีสวยมาก ที่สำคัญนะคะ เรามาดูราคากันว่า
อ่านี่
เขาเห็นก็ขี้กันละกอกเลย
อ่ะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หัวหน้าทริปหน่อยค่ะ หัวหน้าทริปทักทายหน่อยค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอสัมภาษณ์กันนะคะ
โอ้
หัวหน้าทริปคะ ที่นี่ที่ไหนคะตอนนี้
ที่นี่คือเมืองบ้านเกิดของอุ้ยเสี่ยวป้อ
โอ้ย
โอเค
อ่าหัวหน้าทิพย์ไปแล้วค่ะ
เนี่ยผลผลิต
ก๊อฟ
นะคะ
เอ็งเอาอะไรเนี่ย
แอปเปิลนะคะ
แอปเปิลค่ะ
หมู่บ้านผลิตแอปเปิ้ล
แล้วก็มีกล้วยนะคะ เหมือนที่บ้านเราเลย
เฮ้ยก๊อฟ
อันนี้
มึงเอาของเขามา
ต้องกินต้องซื้อ
จริง
นี่ค่ะกำลังต่อรองกันอ่ยู่
ใช
สี่หยวนครับ
โอหยวน
สี่หยวน
ยี่สิบประมาณยี่สิบบาท ยี่สิบสองบาท
แปดหยวน
นี่นะคะ
สี่หยวน
แล้วก็รถที่เรานั่งมาอะเราเห็นรถหรือยังคะป้ายทะเบียนเราหกศูนย์เจ็ดเก้าแปดนะคะ
ไปซื้อหวยได้นะคะงวดหน้าอาจจะออกเจ็ดเก้าแปดนะคะ
ไปซื้อหวยเลยนะคะและที่สำคัญนะคะ ตามไหลดูบริเวณข้างๆค่ะ
สามตัวหลัง
จะเห็นอ่าเป็นหมู่บ้านนะคะเขาจะมีอะไรนะที่เป็นลำดับอ่าสอง เอ สาม เอ
อ๋อ เขาจะลำดับ
อ่าช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
อุทยานนะคะ ถ้าเกิดดีที่สุดเขาจะมี ห้า เอ นะคะ แล้วก็จะไล่ลงมาเป็น สี่ เอ สาม เอ
ตอนที่เราเห็นตอนนี้คือ สาม เอ
ค่ะ
นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันใหม่ว่าเราจะถึงที่ไหน
ขอขอซูมหน้าพิธีกรเข้าสถานนะ
ไม่ได้ค่ะวันนี้หน้าโทรมมากเลยค่ะ
หน้าโทรมมาก
ดูที่คนนะคะ นี่ makeup แล้วนะคะ นี่ยังค่ะ
makeup แล้วค่ะ
แล้วดูทุกคนสิคะ
ดูสภาพของทุกคน ผ่านสมรภูมิมา
ใช
หนั่กหนาสาหัส พี่แมวค่ะทักทายกล้องหน่อยค่ะ
ทักทายกล้องหน่อยค่ะ
Family Explorer ที วี
พี่แมวครับ
พี่แมวค่ะทักทายหน่อยค่ะ
ลาหน่อยค่ะ บอกเขาหน่อยค่ะว่าเดี๋ยวเราจะไปกันตอนต่อไป
ขอขอสามคำค่ะขอสามคำขอสามคำ
ขอสามคำค่ะ
แพงมากมากค่ะ
สามคำของเราขอสามคำ
บ๊ายบายค่ะ